สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไม่ได้ทำกับข้าวเลยค่ะเป็นแม่บ้านทำให้หมดเลยนะคะพอดีมิ้นไปตรวจสุขภาพมานะคะทุกคนใครที่เป็นห่วงมิ้นเรื่องสุขภาพในการกินผักเยอะเกินไปกลัวเป็นโรคไตอะไรเงี้ยมิ้นไปตรวจมาแล้วนะคะคือสะอาดมากก็คือแบบว่าทุกอย่างคือค่าปกติเลยนะคะก็คือไม่เป็นไรนะคะก็คือมะรุงมะเร็งเลือดทุกอย่างตรวจแล้วนะคะก็คือปกติเลยค่ะค่าไตก็ปกตินะคะบางคนเป็นห่วงมิ้นเรื่องการกินลูกเนียงนะคะก็คือตรวจหมดแล้วก็คือปกตินะคะมิ้นแข็งแรงดีค่ะ น้ำพริกงาดำนะคะของแม่บ้านแล้วก็ผัดกระเจี๊ยบคือแบ่งจากถ้วยเขามาค่ะเขากิน <laughs> ผัดกระเจี๊ยบใส่หน่อไม้ใส่กุ้งค่ะแล้วก็มีซุปอ่าซุปกระเจี๊ยบนะคะ ก็คือ นั่นแหละเมนูที่ไม่ได้ทำเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ น้ำพริกงาดำของแม่บ้าน รสชาติเป็นยังไง ไปกินกันสิ น่าจะเป็นงาเขาน่าจะเอาไปหมักแบบเหมือนพวกถั่ว มันมันจะได้กลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะ อืม อืม ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดนะนัวๆอร่อย ลูกเนียงซื้อมาแกงแงกเลยค่ะก็เลยเอาไปต้ม ใครซื้อลูกเนียงมาแล้วกัดไม่ไหวนะคะ แนะนำให้เอาไปต้มค่ะมันจะมันๆอร่อยอร่อยเหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวชอบกินสดแล้วก็ดองนะคะ ไปไปกินข้าวกันเนี่ยอันนี้ดอกไพรนะคะ ลูกเนียงดองลูกเนียงต้มผักสลัดซุปใบกระเจี๊ยบแดงนะคะ น้ำพริกงาดำผัดกระเจี๊ยบค่ะ ไปค่ะไปกินข้าวกัน ไม่เผ็ดเลย มันๆค่ะ เหมือนมันต้ม ปกติมีคนถามว่าแม่บ้านกินข้าวกับมิ้นไม่ได้กินนะ มิ้นให้ข้าวกับข้าวแยกเลยค่ะอืม เพราะว่าเขาก็กินเมนูของมิ้นไม่ได้เขาเป็นคนกินจืดมาก เครื่องปรุงทุกอย่างเขาจะจืดแบบ แล้วเขาเป็นคนกินยากค่ะ อืม เดี๋ยวไปเอาพริกสดมากัดดีกว่าไม่เผ็ดเลยอะ โอเคพริกมาแล้วนะคะเมื่อกี้ถ่ายคลิปไปหนึ่งคำค่ะแล้วก็ลืมกด อืม ได้พริกมาก็ดีหน่อย ลูกเนียง ลูกเนียงต้มก็ อร่อยแต่ว่าไม่กรอบ อืม อร่อยมากซุปกระเจี๊ยบ แม่บ้านทำให้แต่มิ้นไปปรุงเองนะคะ เขาปรุงมิ้นกินไม่ได้ อืม พไอ้พริกช่วยชีวิตมากเลยน้ำพริกงาดำคือไม่เผ็ดเลยอะ อันนี้เป็นเมนูพม่านะคะ ไม่ต้องเป็นสังขบุรีใช่ไหม อาหารก็จะคล้ายๆคนพม่าอยู่แล้ว แต่คนพม่าทำกับข้าวมินกินอะรสชาติไม่เหมือนบ้านมินเลย อืม <coughs> กินคนละรสชาติหมายถึงว่าไม่เหมือนบ้านมินแล้วไม่เหมือนในหมู่บ้านมินด้วยค่ะ คนละอารมณ์กันเลย แซ่บ ดอกไผ่น่าอ่อนมาก กินสดคือหอมมากอ่ะ กินต้มก็อร่อย คนที่ห่วงมินเรื่องกินลูกเนียงไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้ไปตรวจสุขภาพมาเพิ่งกลับมาค่ะไม่เป็นไรนะมิ้นตรวจทุกปี มิ้นเป็นคนที่ตรวจสุขภาพทุกปีค่ะ บางคนบอกว่ากินผักเยอะระวังต้องฟอกไตนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบนี่อย่างวะ เราตรวจสุขภาพทุกปีเลยอะไรเงี้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย พอมีคนทักก็มีความกลัวอยู่เด้อ นี่ยังไม่ครบปีดีเลยไปตรวจอีกละ แล้วมันเลือกโปรแกรมที่แบบว่ามันครบหมดนะคะ เวลาไปตรวจสุขภาพอ่ะมันจะมีแบบว่าตรวจสุขภาพเบื้องต้นอย่างเช่นแบบอย่างเช่นเราทำงานอ่ะ ถ้าเราทำงานในบริษัทอ่ะ มันจะเป็นเบื้องต้นนะคือเขาไม่ได้ตรวจแบบครบทุกอย่างทุกในร่างกายเราทั้งหมด เขาจะตรวจแค่แบบว่าที่มันแบบสำคัญอ่ะเออแต่อันนี้มันตรวจหมดเลย แพงหน่อยแต่ว่า เพื่อความสบายใจของเรา ปีละครั้งลงทุนกับมันน่ะ เขาจะมีแบบเขาก็จะมีรายการแบบ product มาให้อะว่าเราจะเอาเราจะเอา คอร์สไหน เราก็จิ้มไปเลย อย่างนี้อ่ะ อือหือ เนาะ อย่างนี้นะโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมยากมากเพราะว่าลูกกินนมทั้งคู่ค่ะ อืม ปั๊มนมอย่างกับแม่วัว <coughs> กินกันแบบโหกินกันจนต้องบริจาคอะเยอะ น้ำพริกงาดำที่ไม่มีความเผ็ดเลยแต่คืออร่อยนัว แต่แค่ไม่เผ็ด ลูกเนืองต้มนี่แบบแก่มาก ถ้าไม่เอาไปต้มนะกัดไม่ไหวอ่ะจริงๆอืมอืมอร่อย เหมือนกินแบบ เหมือนกินอะไรเหนียวๆอ่ะ เหนียวหนึบนะ บางคนอ่ะเขาไม่ชอบกินไม่ชอบกลิ่นของลูกเนียงใช่ไหมเอาไปต้มคือกลิ่นหายหมดเลยอ่ะ มีบางคนที่ชอบกินลูกเนียงมากพอกินลูกเนียงหายรู้สึกว่าไม่แซ่บเลย เดี๋ยวกินจะต้องรีบไปตลาดอีก อร่อยมาก แม่มินชอบกินแค่แบบนี้แม่ผมไม่ชอบกินลูกเนียง อืมจริงๆลูกสาวนี่ชอบกินของเหม็นมาก เหมือนพ่อ พ่อชอบกินผัก ชอบกินน้ำซุป ชอบกินของเปรี้ยวๆเหมือนกันเลย เชื้อแรง ขนาดไม่ได้โตมากับพ่อแม่นะโตมากับยาย กินไม่เหมือนแม่ แม่นี่ชอบกินอาหารไทยมาก แม่ชอบกินแกงเขียวหวานราดหน้า เมนูกะทิอะ เพลิน ลูกเนียงต้มเนี่ยเพลินค่ะ คนใต้เขาจะนิยมต้มแล้วก็กินกับมะพร้าวขูด กินเป็นแบบกินเป็นขนมอ่ะ สนุกมาก ถ้าเอาลูกเนียงอ่อนไปต้มไม่อร่อยนะคะ ต้องลูกเนียงแก่จัดเท่านั้น กี่โมงแล้วเนี่ย แซ่บ กินข้าวไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่หรอกแต่ว่า พอก่อนเถอะแค่นี้ก็หน้าบวมหน้าบานหมดแล้ว <laughs> โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ